หมูอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ตัว
อืม
ท่านผู้ชมลองนึกภาพการที่จะขนย้ายหมูจากน้ำท่วม หนึ่งพัน ตัวเนี่ยโอ้โห
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่าย นี่นะฮะ เจ้าของฟาร์มเนี่ยคุณพิชัย วัฒนหิรันวงศ์เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเขาก็ประเมินสถานการณ์น้ำนะตอนแรกน้ำทะลักเข้ามา น้ำสูงประมาณสักห้าสิบเซน ห้าสิบเซนเนี่ยหมูมันเริ่มอยู่ยากแล้ว นะบางตัวก็เริ่มที่จะต้องลอยคอหนีน้ำนะครับ บางตัวก็น้ำคือห้าสิบเซนเนี่ยน้ำเริ่มที่จะถึงจมูกหมู อาหารหมูอะไรต่างๆไม่ต้องพูดถึงก็ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม เจ้าของฟาร์มเนี่ยเขาก็บอกว่าประเมินสถานการณ์น้ำแล้วเนี่ย ตอนแรกไม่คิดว่าจะถึงระดับนี้เห็นไหมเนี่ยมันจ่อตรงจมูกหมูแล้ว
อืม
ก็เลย เมื่อวานนี้เริ่มขนย้ายหมูก่อน ห้าร้อยตัว ห้าร้อยตัวท่านผู้ชมฮะขนตั้งแต่สิบโมงเช้าของวันที่สี่ตุลาคม นะฮะเสร็จตอน ตีสี่ของวันที่ห้าตุลาคม ห้าร้อยตัวนะฮะตอนนั้นเขาขนออกมายังไงก็ให้รถบรรทุกขนาดใหญ่เข้ามาถึงฟาร์มแล้วก็ขนหมูขึ้นรถบรรทุก นี่นะฮะ ปรากฏว่าพอมาวันนี้เหลือหมูอีกห้าร้อยตัวจะขนอีกไม่ได้แล้วรถใหญ่เข้าไปไม่ได้เพราะน้ำท่วมสูงขึ้นเอาละสิฮะตอนนี้ยุ่งละ
ต้องลงเรือ
ลงลงเรือลงเรือท้องแบนเรือลำหนึ่งบรรทุกหมูได้สิบตัว ครั้งละสิบตัวสิบตัวแล้วขนไปขึ้นรถบรรทุกขนไปขึ้นรถบรรทุกที่
โอ้โห
ที่เข้าถึงได้มากที่สุดนี่นะฮะ
ครั้งละสิบตัวเหลือหมูอีกห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัว
ก็ห้าสิบเที่ยว
ห้าสิบเที่ยว
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยขนแบบนี้ เชื่อไหมว่า เอ่อเข้าไปดูสภาพของหมูเนี่ยบางทีตอนที่มันลงเรือสิบตัวแต่ขึ้นรถบรรทุกเนี่ยหลายตัวอัดกันเนี่ยหมูบางตัวมันก็มีบาดแผล
อืม
บางตัวมันก็ตายนะมันเพลีย
อืม
เพลียจนตาย นี่ครับเหนื่อยเพลียแต่เบื้องต้นนั้นทางเจ้าของฟาร์มบอกว่าก็เสียหายไปประมาณสัก สองแสน บาท
ครับ
ยังโชคดีหน่อยที่เจ้าหน้าที่นั้นเอาเรือท้องแบนเข้ามาเร็วถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ย โอ้โหถ้าหมูตายหมดเนี่ยเขาบอกว่า ตีค่าออกมาเป็นหกล้านกว่าบาทนะ
ครับ
ถ้าหมูตายหมด นี่ฮะ ส่วนนายอำเภอเมืองขอนแก่นเขาก็พูดถึงการเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ก็ต้องปฐมพยาบาลนะครับ ครับก็ว่ากันตามสภาพแต่ละตัวก็คงเขาเรียกว่าทั้งหิวด้วย เหนื่อยด้วยขาฉีกขาแบะก็เยอะ อะไรพวกนี้ฮะในส่วนอื่นก็ยังปกติดีไม่ไม่มีน้ำท่วมไม่มีอะไรครับก็ ก็มีเฉพาะ หลังเดียวนี่ฮะที่ หนักตอนนี้เราถือว่าเรายัง จัดการทันอยู่ ความเสียหายน่าจะอยู่แค่ อาจจะอยู่แค่สองแสนอะไรเงี้ยนะ ผมว่าต้องเห็นอยู่ อาจจะหกเจ็ดล้านได้เรามามามายืนเฝ้าประเมินสถานการณ์น้ำอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วก็มีข่าว เราก็สังเกตน้ำ สังเกตว่าการขึ้นเร็วขนาดไหนคำนวณดู อะไรพวกนี้แล้วก็ฟังข่าวตลอดครับพอขึ้นมาถึงจุดจุดหนึ่งเราดูแล้วเนี่ย ก็ไม่ไม่ไหวก็ต้องเร่งสั่งการเลยครับ
อืมอืม นี่นะฮะ ซึ่งนายอำเภอเมืองขอนแก่นเนี่ยบอกว่าหลังจากได้รับประสานก็เร่งหาเรือ นะเข้าไปช่วยเหลือ ตอนนี้เนี่ยนะขอนแก่นมีการกระจายพื้นที่ช่วยเหลือเนื่องจากหลายพื้นที่ถูกน้ำท่วม ส่วนพื้นที่ตำบลดอนช้าง ที่นี่นะฮะ น้ำท่วม ก็อยู่ในบริเวณรอบๆเอ่อเข้าท่วมหมู่บ้านและถนนทางเข้า ตั้งแต่หัวหัวบึงหัวสากบ้านดอนช้างถูกตัดขาดต้องใช้เรือในการสัญจรไปมานะครับ นี่นะฮะขอนแก่นนะครับ
ที่อ่างทองครับที่วัดนางเล่วนะฮะตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชัยโยนะครับมีการเผาศพคุณยายทองสุขอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเสียชีวิตเมื่อวันที่สี่ตุลาคม แล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลาการเปรียญของวัดนะครับ แล้วก็วัดเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมนะครับบริเวณวัดโบสถ์เมนนะฮะก็ถูกน้ำท่วม เอ่อแต่ว่าศาลาการเปรียญนั้นยังสูงนะครับศาลาการเปรียญก็ให้ญาติโยมที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม มาอาศัยอยู่ที่วัดได้เป็นการชั่วคราวแบบนี้ครับ นี่มาอยู่นะฮะ และการประกอบพิธีตามศาสนาก็มีได้ตามปกติ วันนี้ก็มีการเผาศพคุณยายทองสุขครับก็ทำพิธีขั้นตอนตามศาสนาบนศาลาการเปรียญก่อนทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ร่วมกตัญญูได้เคลื่อนศพลงเรือไปยังเมรุที่น้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรท่ามกลางฝนที่โปรยปลายลงมานะครับ นี่เห็นไหม ยังไงก็ จะเผาก็ต้องแห่แล้วฮะ
อืม
วนรอบสามรอบก็ต้องทำ น้ำท่วมก็ต้องทำ
วันนี้ก็จะทำการประชุมเพลิงฌาปนกิจศพนะของ คุณแม่ทองสุขนะซึ่งแกป่วยเป็นโรคมะเร็งตาย ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกขณะที่แกตายนั้นเราก็น้ำยังไม่ท่วมตอนนั้น ก็คือพอน้ำท่วมเมื่อวันที่ห้า ก็ทำทำไม่ได้แล้วหมายถึงว่า จะเผาเลยก็มันก็ยังไงอยู่ก็คือบำเพ็ญกุศลแค่สามคืนน้ำท่วมวันที่ห้าวันที่หก นะครับแล้ววันวันนี้วันที่เจ็ดก็จะเผาซึ่ง ทำพิธีหมายถึงทำพิธีการสวดพระธรรมอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะศาลาการประเรียนเราไม่เปียกไปหาหน่วยกู้ภัยที่อ่างทองนะให้มาช่วยคือเคลื่อนย้ายศพไปทำการ ประชุมเพลิงที่เมน ซึ่งเราจะทำพิธีให้ครบมาให้สบายใจแก่ผู้ที่ ที่ญาติพี่น้องของผู้ที่ล่วงลับไปเนี่ยให้สบายใจจะทำยังไงก็คือเราก็จะทำพิธีพิธีการทอดผ้าทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จสิ้นที่ศาลาการเปรียญเลย แล้วก็จะนำศพ ซึ่งจะต้องเดินทางไปโดยเรือ เรือตอนแรกก็จะแบกกันไปก็คงจะลำบากทุลักทุเลก็ได้ขอให้อาสากู้ภัยของจังหวัดอ่างทองเนี่ยมาช่วยนำศพก็จะขึ้นทำการเผา
นี่ฮะพระสมุอมรนะครับ
ครับ
อ่างทองนั้นได้รับผลกระทบห้าอำเภอท่านผู้ชมฮะห้าอำเภอที่ถูกน้ำท่วมนะครับ มีอำเภอป่าโมกวิเศษชัยชาญ อำเภอเมืองอำเภอสามโก้และอำเภอชัยโยนี้นะครับ อำเภอชัยโยที่วัดนางเล่วอยู่นี่นะฮะตอนที่แห่ศพนั้นก็ฝนโปรยปลายลงมานะครับมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อืม
เอ่อ ห้าพัน หลังคาเรือนสามสิบเจ็ดตำบลหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดหมู่บ้านความเสียหายพื้นที่ทางการเกษตรก็ ประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย ไร่นะฮะ
อืมอืม